โอ้ยพิมพ์มึงจะพาไปไสผ่อนคันเร่งมึงก่อนน่ะผ่อน
โอ้ย ไอ้เขย เจ้าสิให้ข่อยผ่อนอิหยังหลายแท้กล้าผ่อนงวดนี่ก็พอแห้งแล้ว
โอ้ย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 พี่พี่เจ็บเจ็บโอ้ยกูว่าแล้ว ไอ้กูว่าแล้วกูบอกให้ผ่อนกูบอกให้ผ่อน มึงนี่ว่าจะเป็นจ็วด
อ้าวสองอ้ายน้องนี่ สู้ขี่รถจังไดกันตามซะตามซ้ายเบิดละนี่
ก็ไอ้เขยนั่นที่ไอ้ฝน บอกไอ้ข่อยผ่อนคันเร่ง จักสิผ่อนอิหยังแน่ผ่อนผ่อนค่ะละ
อ้าวอีอันนี้ กูบอกมึงผ่อนคันเร่งมันดีแล้วคันมึงบ่ผ่อนมึงก็ตำซะตำซ่าจังซี่ติ
เออ แล้วมึงคือบ่ผ่อนล่ะปิมมึงหูอยู่บอกว่ามันอันตราย
โอ้ไอ้ฝน ก็ข่อยบ่อยากผ่อนน่ะเด้สิให้ผ่อนอิหยังนักหนา
อ้าวอีอันนี้คันมึงบ่ผ่อนคันเร่งแล้วมึงจะขี่รถจั่งใด
ข่อยก็ขี่แบบบ่ผ่อนคันเร่ง ทุกเทื่อข่อยก็ขี่แบบนี้ได้ล่ะ
อ้าวมึงขี่รถจั่งใดมึงขี่รถบ่ผ่อนคันเร่งอีปิ่ม มึงรอดมาได้จั่งใดเท่าคุมื้อนี่
โอ้ยปิม มึงต้องผ่อนคันเร่งนำเด้ยามมึงขี่รถนั่น
โอ้ยไอ้ฝน สิให้ผ่อนอีหยังหนักหนาแท้ก็ข่อยบ่อยากผ่อนนั่นเด้ ปกติแค่ข่อยผ่อนงวดน่ะข่อยก็ขี่ได้แล้ว
อ้าวมันเกี่ยวหยังกับผ่อนงวดมึงผ่อนคันเร่งอ้าวกูงงเบิดแล้วเดี๋ยวนี้
ไอ้เขย เจ้าสิงงอีหยังก็ข่อยบอกว่าข่อยบ่อยากผ่อนบ่อยากผ่อนนี่คันเร่ง กล้าผ่อนงวดนี่ก็เมื่อยพอตายแหละถ้าผ่อนคันเร่งก็นำนี่ข่อยสิเอาเงินไสมาผ่อน
ว้าย เออก็แม่นความมันเด้ล่ะเฒ่า
เออว่ะ ผ่อนงวด ก็ยังมาผ่อนคันเร่งอีก เสียสองต่อ อุ้ย โอ้ยบ่แม่นกูบ่ได้หมายความว่าจั่งซั้น กูหมายว่าเนี่ย ผ่อนคันเร่งรถเนี่ยถ้ามึงบ่ผ่อนมึงก็ตำซะตำซ้ายแนวนี่
เอ้ย
แม่สมอไอ้เขย เว้ย ข่อยก็บ่รู้แล้วข่อยก็นึกว่า เจ้าน่ะหมายถึงว่าให้ข่อยนะผ่อนงวดแล้วยังบ่พอยังต้องมาผ่อนคันเร่งอีกไผสิอยากเสียเงินสองต่อ
โว้ย สุ่มซูนี่แต่ละมือหาแต่เรื่องปวดหัวมาให้กู
โอ้ยมึงฮอดไสดอกไปไปถอยลงมาถอยลงมาเร็วเร็ว
เจ้าสิพาข่อยไปไสอีกนี่ไอ้เขย
เอาไปเฮือนยายซิ่งไปจ็วด ฮอดเวลาแล้วสี่โมงแลงเดี๋ยวนี้
เอ้าบอกเอ้าข่อยลืมไปไอ้เขย ไปไปไปมามามาเดี๋ยวนี้ข่อยสิผ่อนคันเร่งให้เจ้าดอก
โอ้ยกูว่ามึงบ่ต้องขี่ละจูงเอานี่ละไปไปไป
อ้าว เป็นตาหอดหานขาบ่เนาะ คำมาแรงมา บ่สร้างเวียกหยังหนีแต่ไปจ็วด